สวัสดีครับ ครับมีผ้า นะครับ ลองมากินต้มปลาคอใหญ่ ครับใส่มดแดง นะครับ ใส่มดแดงครับ ล่างเตรียมเครื่องปรุงใส่ก่อนนะผมอ่านี่ครับข่านะครับข่าครับข่าข่าข่าครับครับ ข่านะครับข่าก็เอา นะครับ ข่าอ่อนๆพี่น้องนะครับ นี่ครับ นี่คือนะครับ มะเขือเทศ นะครับหลังบ้านผมเองนะครับปลอดสารเคมี นะครับ นะครับ ปลอดสารเคมีครับผมนี่ใส่เข้าไปครับนี่เห็นไหมครับ แป๊บเดียวครับน้ำแดงองค์ตรงนะครับผม อ่า นี่นะครับ แล้วนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับสูตรใครสูตรมันเด้อนะครับ แต่คนอาจจะบ่คือกันเนาะครับ ใส่พริกนะครับพริกใส่บ่หลายครับผม อ่าครับพริกใส่ไม่เยอะนะครับ ผมกินเผ็ดบ่ค่อยได้นะครับ โอ้พี่น้อง นี่ครับ ต้มปลาใส่ นะครับ ไข่มดแดงนะครับ ผดลวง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 อยู่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ครับ นี่ครับไข่มดแดงครับผมนี่ นะครับไข่มดแดงครับนะครับ ว่าสิเป็นนะครับนี่รสครับผม นี่แม่เป่งนะครับ ก็ ช่วงนี้ช่วงมดแดงไข่เนาะครับมันโดนผมกับหัวก็ไปเงียเนี่ยนะครับบ่ทำซื้อคืออยาก คืออยากกินต้มปลา ใส่ไข่มดแดงนะครับ ก็เลยไปเงียนะครับเงียห้างหนึ่งครับพี่น้องครับได้ครับ ครับนี่นะครับผม นี่ครับ มีแม่เป่งมีไข่ผ่าครับมีแม่จักน้อยนะครับใส่แม่หลายก็บ่ได้ครับมันเปรี้ยวแห้งครับมันสิสมแห้งนะครับ ทำไรอะไรครับผมนี่นะครับ มันสิสมแห้งเนาะครับ เครื่องปรุงใส่แล้วนะครับพริกใส่แล้วนะครับ น้ำเดือดๆครับ นะครับผมจะเอาปลาใส่ก่อนนะครับ เอาปลาใส่ก่อนเนาะหมดแดงไข่หมดแดงใส่ที่หลังนะครับ เพราะว่าเราใส่ไว้หลายบางทีแตกบางทีบกงามครับผมนี่ครับครับ นะครับนะครับปลานะครับ ปลาคอหรือว่าปลาช่อนนี่ครับ ต้มปลาใส่ไข่หมดแดงก็แซ่บเมื่อตอนนั้นละพี่น้อง ครับโดนๆนะครับ โดนๆก็จะได้ กินเทือนึงนี่เห็นบ่ครับน้ำแดงองค์ตรง นะครับ น้ำแดงองค์ตรงนะครับผม ครับ ครับ ปล่อยไปสักครู่หนึ่ง อ้าวครับ ครับ ใส่เครื่องปรุงผมนี่ครับนี่ครับตะไคร้ครับตะไคร้ตะไคร้เนาะครับตะไคร้จักหน่อยนะครับ ย้ำนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับนี่คือสูตรผมเอง นะครับ ก็อาจจะบ่คือกันนะครับ น้ำแดงองตรงพี่น้องแดงย้อนหยังครับแดงย้อนบักเขือเคี้ยบักเขือเทศพี่น้องโอ้ยนี่ครับ ขอเดี๋ยวชิมจังหน่อยกันน้ำลายไหล จังสีเลยครับ ที่ขนาดพระท่านได้ใส่เครื่องปรุงมาได้ครับผมนี่อ่าครับ ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยหนึ่ง ครับน้ำปลาร้านะครับ ครับ น้ำปลาร้าจักหน่อยหนึ่งครับ สูตรใครสูตรมันนะครับเออบางคนก็บ่ใส่เนาะบางคนก็ใส่แต่เกลือ อาจจะใส่รสดีหรืออาจจะใส่อะไรก็แล้วแต่เนาะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ นี่ก็สูตรของผม โอ้ยหอมไม่ห่วยพี่น้องเลย <coughs> หอมห่วยห่วยแล้ว ครับ เราบ้านเฮาเนี่ยได้กิน ครับ ต้มปลาใส่ไข่มดแดงกับบัดตอนนั้นแหละพี่น้อง นะครับคือว่าเป็นความสุขแล้ว ครับช่วงนี้ช่วงหนาให้หนาหน้าเนาะฝนตกบ่เศร้า พี่น้องอ่ะ ผู้วันเขาก็ว่านไป นะครับ ผมก็ว่านั่นแหละ แน่แหละนะมองนึงอยู่มองนึงพี่น้อง หน้าบ่หลายคือเพิ่นบ่ซีเรียสดอกหน้ากับบ่ใครมีดอกหน้าบ่มีแต่ผักบุ้ง <laughs> บ่มีหญ้าแต่ผักบุ้ง <laughs> มันจากสามตันนี่นั่นครับผม จะได้เสียบกับเสียบเนี่ยพี่น้องเลย เสียบเสียบพะโล้ปลางานเด้อนะครับ ครับ ใส่ผงนัวจากหน่อยก่อน อ่า สูตรใครสูตรมันนะครับปลาสีเปื่อยจังเสียวหมดแดงใส่ นะครับเราใส่ไปอะไรมันจิแตกมันจิมุนแห้งมันจิไข่มันจิแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะนี่พี่น้องนี่นะครับ นี่ครับ บางคนก็ชอบนะครับต้มทั้งโตเลยนะครับ บางคนก็เห็นเป็นตอนเห็นเป็นตอนตอนตอนพะนะเดี๋ยวแต่นะครับ ครับผ้าหัวครับตัวนี้ครับ ตัวละกิโลผลประคอนี่มือพี่น้องครับ นี่ครับนี่ครับ นะครับ ครับ สูตรผมนี่นะครับซีมแสบสะกอนจังสีเอา นะครับผักอีตูใส่น้ำกลนเอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเลย นะครับ คลิปนี้บันทึกเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมง กำลังหิวก็สวยพอดี ผมมาเสียบก่อนนี่บ่มีแล้วครับผมอ่านี่ครับนี่นี่นี่ครับ พระเอกของเรื่องในนิทาน นะครับนี่นะครับ นี่มั้งครับนี่ครับ ที่มีแม่เป่งมีไข่ผากมีไข่นะครับ ครับนะครับผ่อนซ้ำนะครับบ่น้อยเด้อผมเนี่ย นี่ครับบ่ได้น้อยเด้นะครับครับ ปลาเริ่มไปครับผมก็จะเริ่มเอาไข่มดแดงลงใส่นะครับผมนี่มึงกับพี่น้องโอ้ยนี่ครับมึงเลย ตะไคร่มดแดงกับจิตอิ่มหาคนผุนครับอยู่นี่ นี่นะครับความสุข ครับ ความสุขของบ้านเฮาความสุขของอีสานบ้านนา ครับอาจจะบ่ได้กินหูฉลามคือเพิ่นนะครับ ไอ้มดแดงนี่ครับธรรมดาได้ครับทุกมื้อครับพี่น้องโลละห้าร้อยหกร้อยพุ่นเด้ บ่ได้ถึกๆเด้อครับบ่ซื้อๆอ่า ก็ต้องมาผมในตลาดเนาะบ่ซื้อๆห้าสิบบาท กำตีกันก็บ่หลุดมือครับก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกอันนี้เฮาพอใจเฮาก็จังซื้อเพิ่นก็หามายากอีหลีนั่นล่ะ นะครับก็สิหามาได้ต้องพลคนหมดกัดพลคนกัดทั้งนอกทั้งในโอ้ยพี่น้องไอ้บ่จากวาดภาพ เออ พลคนเงียแล้ว กำลังเสียวมาใส่คอใส่ขู่ของามไม้ผ้าล่มเฮียทิ่มก็มีกับพี่น้องก็สิได้ บ่ได้ง่ายปานใดเด้ ยากเติบอยู่ เออ นี่เห็นบ่ หลังจากเอา นะครับไข่มดแดงใส่แล้วพี่น้อง ผ่อนไฟจักหน่อยนะครับอย่าเปิดไฟแห้งนะครับเป็นอย่างจังไฟแห้งนะครับไข่มดแดงสิแตกมันสิบ่แจบ นะครับ แล้วตักมาใส่ถ้วยมันก็สิเป็นไข่อ่องปองแปงขาวจันพานพี่น้องเลย อ่า เห็นบ่ครับ อ่าโอ้ยหอมเลยครับหอมไม่ห่วยครับผมเนาะ ผมมากินหอมก็สิเข้ามาในโทรศัพท์อยู่ดอกบางซ่อง นะครับ นะครับ มดแดงเนี่ยนะครับมดแดงครับผมนะครับผมล่างย่างดีนะครับล่างแล้วล่างอีกกับเจ็บ สิ่งเจือปนออกนะครับเมื่อนะครับผมนี่นะครับ เจ็บสิ่งเจือปนออกว่ามันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้วครับมีแมงต่างๆนะครับนอก นอกเหนือจากไข่มดแดงและมดแดงแล้วเนาะอาจจะมีมดมีอย่างต่างๆธรรมดาพี่น้องเข้าใจดีนะครับพยายามเจ็บออก ครับเจ็บออกให้ ให้แปลนที่สุดปะนะ <laughs> โอ้ยหอมมึงนี่ครับพี่น้องนะอุ้ย ได้ไรครับได้กิน แกงปลาใส่ไข่มดแดงกับเกิดหอดปีหอดน้องของลุงหัวเต่าได้ครับนี่ มึงแต่น้ำมึงใจครับผมหันน้ำเดี๋ยวคนขั้วนัวนี่ หันว่าเสียบนี่ อ่ะ จะเจว่าทุบหำตัวมันบ่น่าเกลียดพี่น้อง ทุบหูใส่เนาะ จะได้เสียบกักเสียบเนี่ยนะครับ มาตอนนั้นแหละครับผม มึงอรดกับเป็นอาเสียบบ่เป็นอาเสียบ ผมคิดว่า กระสีมึงออกนะครับผม นี่แหละครับอ่านั่นครับหลังจากที่ปลาเปื่อยแล้วนะครับ ตรวจมึงนะครับบ่เป็นบะแจงนะครับมือรวยหลายรวยหลายอ้อมถวยได้พี่น้อง ป้าหลายกระตักแลนอ้อมถวยอยู่กับมีคำนี้ครับ ลักษณะอย่างนี้ครับคือสุกแล้วครับสุกแล้วครับผมสุกแล้วนี่ครับนี่ครับสุกแล้วครับสุกแล้วนี่บ่ครับนี่ครับ ตักมึงกับหัวเปื่อยยุ่ยๆนี่ครับตักมึงสะก่อน จะเฝ้าปรุง นะครับมันสีบ่แซ่บนี่ครับ นี่ ครับโอเคนะครับอ่านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายบ่พี่น้องนี่ครับ ผักอีตัวกับผักอีตัวเออ เพื่อว่าแมงลักบ่ครับนี่ครับใส่ลงไปครับคือจบแล้วนะครับ จบแล้วครับใส่ผักอีตัวนี่คือจบนะครับ ถ้าเอิญว่าใส่ผักได้แล้วก็ปิดไฟเด้อนะครับ นี่ครับโอ้ยพี่น้องเลย อ๋อ มาเด้อมาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมากินต้มปลาคอใหญ่ใส่หมดแดงเหมือนกันครับผมทำไรไร กับขออนุญาตเนาะเอาฝาก เหมือนเดิมครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ผมด้วยนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบคุณและขอบคุณสวัสดีครับผม